ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 11 เมษายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเย็นวันนี้ สะเทือนทัพช้างศึกมาดามแป้งเปลี่ยนกุนซือทีมชาติไทยแล้ว โดยงานนี้มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย เปลี่ยนแปลงทัพช้างศึกทีมชาติไทยครั้งใหญ่อีกครั้งโดยการแต่งตั้งมาโน่ โพกิ้งหัวหน้าโค้ชช้างศึกชุดใหญ่ เข้ามาทำหน้าที่คุมทัพช้างศึกชุดอายุ 3 ปี แทนที่โค้ชจ้งวรวุฒิศรีวคะ และจะประเดิมทัวร์นาเมนต์แรกไล่ล่าเหรียญทองซีเกมที่ประเทศเวียดนามในครั้งนี้ ซึ่งน่าจะทำให้โค้ชมาโน่ต้องพบกับทางโค้ชปาร์คฮังซออีกครั้ง หลังจากเขี่ยพวกเขาตกรอบในศึก AFF ซูซูกิคัพมาแล้วที่สิงคโปร์สำหรับทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม B ร่วมสายกับทางมาเลเซีย กัมพูชา สิงคโปร์ และก็ทีมชาติลาว ส่วนทีมชาติเวียดนามนั้นเจ้าภาพอยู่กลุ่ม A ร่วมสายกับทางอินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ และก็ติมอร์เลสเต้นะผมเป็นว่างานนี้เป็นข่าวที่ว้าวแฟนบอลชาวไทยเป็นอย่างมากเลยนะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าการที่ดึงมาโน่ โพกิ้งนั้นมาช่วยจะทำให้ทางทีมชาติไทยชุดU23 ปีนั้นเจ๋งขึ้นไหม หรือมีโอกาสใช้นักเตะที่มีอยู่นั้นสานต่อความฝันได้ไหม อันนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ ก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คาวาซากิฟรอนตาเล่เซอร์ไพรส์ชนาธิปที่มาเลเซีย โดยงานนี้นะผมทางสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ยกพลเดินทางไปถึงประเทศมาเลเซีย เป็นที่เรียบร้อย เมื่อทางโทรุโอนิกิทำเซอร์ไพรส์แฟนบอลชาวไทยและก็ญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก ซึ่งทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ชุดนี้เดินทางไปยังมาเลเซียเพื่อทำศึก AFC Champions League 2022 รอบแบ่งกลุ่มนำทัพมาโดยชนาธิปสงกระสินดาวรุ่งกัปตันทีมชาติไทย สำหรับทางชนาธิปนั้นไม่มีชื่อกับ 2 เกมล่าสุดในลีกที่พบกับทางจูบิโลอิวาตะและคาชิวะเบรโซ แต่ล่าสุดนั้นฟรอนตาเล่ชุดฟูลทีม ทั้งชนาธิปสงกระสิน เลอันโดดามิเยาและก็แกนหลักรายอื่น ต่างพร้อมหน้ากันเดินทางไปยังประเทศมาเลเซียสำหรับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมของชนาธิปนั้นอยู่กลุ่ม I ร่วมสายกับทางกวางโจว FC ยะโฮดารุนทักซิม และก็อุซานฮุนไดมอเตอร์จากเกาหลีใต้ ซึ่งจะประเดิมเกมแรกเจอกับทางอุซานฮุนไดทีมแกร่งจากเกาหลีใต้ วันที่ 15 เมษายนที่ถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บีจีปทุมเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่ลุยศึก ACL สวยอย่างเฉียบเลยนะ โดยสโมสร BG ปทุมนะฮะทีมตัวแทนจากประเทศไทย เปิดตัวชุดแข่งขันใหม่เตรียมใช้ลุยศึก AFC Champions League 2022 รอบแบ่งกลุ่มในครั้งนี้ โดยชุดแข่งขันเหย้า BGPU ACL 2022 Home Jersey ชุดแข่งขันที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับคุณภาพระดับโลก มาในทีมสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีหลักประจำสโมสร ตัดลวดลายที่สีน้ำเงินเข้ม เพิ่มความดุดัน ดูเรียบหรู และก็พรีเมียม อัปเกรดชุดเกราะให้ดูโดดเด่นและก็สวยงาม ขณะที่ชุดแข่งขันเยือน BGPU ศึก ACL 2022 Away Jersey ชุดแข่งขันที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับคุณภาพระดับโลก มาในทีมสีขาว ตัดลวดลายด้วยสีน้ำเงินเข้ม ดูเรียบหรู และก็พรีเมียม อัปเกรดชุดเกราะให้ดูโดดเด่น และก็สวยงามกว่าเดิมสำหรับทั้งสองชุดนั้นมีให้เลือกตั้งแต่ไซส์ S ถึง 4XL โดยเปิดให้แฟนบอลครอบครัวในแบบ Exclusive แล้ววันนี้จำหน่ายในราคา 1,159 บาท เปิดจำหน่ายวันแรกช่องทางออนไลน์ของสโมสร ตั้งแต่วันที่ 12 เมษายน ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับทาง BG ปทุมตัวแทนจากประเทศไทย อยู่กลุ่ม G ร่วมสายกับทางชุนัมดากรอนจากเกาหลีใต้ยูไนเต็ดซิตี้จากทางฟิลิปปินส์และก็เมลเบิร์นวิกตอรี่จากทางออสเตรเลียซึ่งประเดิมเกมแรกเจอกับทางเมลเบิร์นวิกตอรี่ทีมแกร่งจากทางออสเตรเลีย วันที่ 15 เมษายนที่ถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องไปดูกันต่อไปแล้วก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความรู้สึกแฟนเอเชียหลังเห็นทีมชาติไทยพลิกผงาดคว้าแชมป์ AFF ครับเดี๋ยวกันนี้นะผมเรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะว่าอย่างไรกันบ้าง หลังเห็นทีมชาติไทยผงาดคว้าแชมป์ในครั้งนี้ เริ่มจากคอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนก็แล้วกัน ทีมฟุตซอลไทยยังแกร่งที่สุดในอาเซียน พวกเขายังคงรักษาความคิดของแชมป์เอาไว้กับพวกเขา แต่ผมภูมิใจกับทีมชาวอินโดนีเซีย พวกเขาเอาชนะทีมไทยได้ในอนาคตอันใกล้นี้ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์ไม่เพียงแข็งแกร่งที่สุดในอาเซียนเท่านั้น แต่พวกเขาคือทีมแกร่งระดับสูงของเอเชีย จากแฟนบอลเกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อมา ถึงแม้จะมีผู้เล่นใหม่มากมาย แต่ไทยแลนด์ยังคงความแข็งแกร่งอยู่นะ คอมเมนต์ต่อมา โชคไม่ดีของอินโดนีเซีย ถ้าเรายังนำ2-0 จนจบ แต่ไทยก็ไม่ยอมแพ้ และก็ยิงไป 2 ประตู นาทีสุดท้าย แต่ยังไงซะก็ยังยินดีกับประเทศไทยกันด้วย คอมเมนต์ต่อมา ไทยแลนด์คือระดับท็อปของเอเชียอย่างแท้จริง เรื่องกับทางญี่ปุ่น อิหร่านจากทางแฟนบอลอิหร่าน คอมเมนต์ต่อมา ขอแสดงความยินดีกับทางทีมชาติไทย อินโดนีเซีย และก็เวียดนาม ที่ผ่านเข้ารอบเอเชียนคัพในฟุตซอลปีหน้า คอมเมนต์ต่อมา อุสมานมูซา คือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยทำได้ดีมาก ขอแสดงความยินดีกับพวกเขา และก็ทีมอินโดนีเซียด้วย ยกระดับขึ้นมามากขึ้นเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาแมตช์สุดท้ายที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดเท่าที่เคยดูมา อย่างกับทางเอลกลาซิโกในอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาไทยกับทางอินโดไปลุยฟุตซอลเอเชียนคัพภูมิใจทั้งสองทีมนะแมตช์นี้แสดงสปิริตเต็มที่ คอมเมนต์ต่อมาที่สุดของอาเซียนก็คือไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมา top 3 เอเชีย อิหร่าน ญี่ปุ่น และก็ไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาแพ้ทั้งฟุตบอลแพ้ทั้งฟุตซอลผู้เล่นที่มีคุณภาพจริงๆคอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์คือที่สุดแล้วอินโดคือราชาแห่งรองแชมป์ คอมเมนต์ต่อมายินดีกับ 3 ทีมอาเซียนที่เข้าร่วม AFC ฟุตซอล 2022 ประเทศไทยคือทีมดีสุดอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาขอให้โชคดีไทยแลนด์ในเอเชียนคัพ คอมเมนต์ต่อมาเป็นความพยายามที่ดีมากเลยนะอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์ยังคงครองราชาแห่งอาเซียนในครั้งนี้ และสุดท้ายคอมเมนต์สุดท้ายนะฮะก็ได้บอกว่าไทยแลนด์คือตัวแทนเอเชียที่จะไปสร้างผลงานบนเวทีโลกในครั้งนี้อย่างแน่นอน นะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เวียดนามตีข่าวใหญ่ซิโก้เชิญอดีตแข้งท็อปทีมชาติไทยบินสู่ฮองอัญญาลายโดยสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามเดอะเต๋า247รายงานข่าวมาว่าเกียรติศักดิ์เชิญอดีตนักเตะทีมชาติไทยบินชมทีมเก่าในลุยศึก ACL โดยในรายงานระบุเลยว่าดองเยียนดิกประธานสโมสรฮองอัญญาลายกล่าวบอกกับทางจิโก้กุนซือใหญ่ของทีมว่าช่วยประสานงานถึงชูเกียรติหนูสรุงอดีตนักเตะฮองอัญญาลายเดินทางไปยังถิ่นเก่าในครั้งนี้ด้วยจะได้ไหมเพื่อร่วมชมเกม AFC Champions League 2022 รอบแบ่งกลุ่มที่จะมีการแข่งขันขึ้นที่ประเทศเวียดนามเนื่องด้วยความคิดถึงและก็อยากพบเจอโดยชูเกียรติหนูสรุงอดีตปราการหลังทีมชาติไทยเคยเป็นนักเตะของฮองอัญญาลายในศึกวีลีกช่วงปี 2002-2004 สำหรับทางฮองอัญญาลายตัวแทนจากเวียดนามนำทัพมาโดยโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอยู่กลุ่ม H ร่วมสายกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสชุนบุกคุนไดมอเตอร์และก็ซิดนีย์ FC โดยโค้ชซิโก้จะนำทัพฮองอัญญาลายประเดิมเกมแรกพบกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสวันที่ 16 เมษายนที่ถึงนี้ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมก็ถือว่าเป็นการเยือนถิ่นเก่านะฮะให้หายกันคิดถึงไปเลย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เทกุนะโมริเปิดใจหมดเปลือกเราเจอกันช้าไป โดยมาโกโตะเทกุนะโมรินะฮะกุนซือชาวญี่ปุ่นเฮดโค้ชคนใหม่ของทางบีจีปทุมเปิดใจยอมรับมาว่ามาคุมทีมช้าไปหน่อยเสียดายแต่ไม่เสียใจส่งสัญญาณถึงบุรีรัมย์จะพาทีมคว้าแชมป์ในช่วงปีหน้า โดยบีจีปทุมนะฮะลงสนามนัดล่าสุดนี้ถล่มเอาชนะนครราชสีมามาสด้า FC ไป 3-0 ส่งผลให้บีจีปทุมนับตั้งแต่ที่มาโกโตะเทกุนะโมริมาคุมทีมคว้าชัยมาแล้ว 6 นัดรวดเสมอเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นโดยเขาได้บอกว่าคาดไปแล้วและก็ได้คุยกับนักเตะหลังจากที่เกมก่อนเราทำไม่ดีและมีความมั่นใจ คู่แข่งทีมต่อไปก็ต้องพยายามตั้งรับอย่างแน่นอนทำให้เกมครึ่งแรกของเรานั้นออกมาอึดอัดหน่อยนะ โดยครึ่งแรกเนี่ยเราพยายามระวังจะไม่ให้เสียบอลและทำให้นักเตะเล่นแบบปลอดภัยมากยิ่งขึ้นพักครึ่งหลังก็เลยคุยกันว่าพยายามเอาบอลไปข้างหน้าและก็ประสานงานกันและทุกคนทำได้ดีจนมีรูปแบบมากมายและก็ทำให้เรานั้นได้ประตูส่วนเกมรับมีหลายครั้งที่เรานั้นเสียประตูแต่เกมจบด้วยการที่เราไม่เสียประตูถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและต้องมามองจุดว่าเราต้องแก้ไขอย่างไรทั้งเกมรุกและก็เกมรับตอนนี้มีนักเตะหลายคนที่ยังซ้อมไม่ได้แต่เรานั้นต้องเดินหน้าต่อไปและก็หวังว่าพวกเขาจะหายกลับมาส่วนคนอื่นๆนั้น ก็จะไม่มีใครเจ็บเพิ่มเติมหลังจากนี้จะเป็น AFC Champions League ที่ต้องเตะทุก3วันมันก็หนักอยู่เหมือนกันนะแม้ในลีกจะหมดลุ้นแชมป์แล้วแต่ในศึก ACL ฐานะตัวแทนประเทศไทยเราจะทำผลงานให้ออกมาดีและเต็มที่อย่างแน่นอน เฮดโค้ชทางกุนซือ BG ปทุมก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ครับและนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 11 เมษายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ